สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนิน นาเลิกพนัสนิคมชลบุรีครับ พามาชมหญ้ารกๆหลังฝนตกครับ เขียวไม่ได้ปลูกนะครับ งาม สิ่งของที่เราปลูกดูแลอย่างดีป๊อตมาอัปเดต ทุเรียนที่เป็นพระเอก เชิดหน้าชูตา เชิดหน้าชูตาของทุเรียนบ้านเนินครับ มองในระยะไกลด้วยสายตาขณะนี้ ยังปลอดครับยังปลอดโปร่งทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสอง ยังไม่เห็นลูกที่มานอนแอ่งแมงอยู่ที่พื้นนะครับ ปลอดโปร่งครับปลอดโปร่งปลอดโปร่งปลอดโปร่งไม่มีครับ วันที่สามติดต่อกัน วันที่สามติดต่อกันแล้วที่ไม่เจอ ดูได้บ่อยๆครับไม่มีเบื่อครับ บางคนก็บอกเอ้ยสายที่เดิมๆครับก็ที่เดิมๆเลยครับเป็นที่แห่งความภูมิใจ เพราะเราปลูกแบบอินทรีย์แบบบ้านๆนะครับ ปลูกทุเรียนแบบบ้านๆติดก็จังไม่ติดก็ช่าง ไม่มีสารอะไรคู่นงคู่เหนียวอันนี้พอโตมาจะเบี้ยวหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้ได้กินอันนี้รุ่นสองรุ่นสองใหญ่กว่าไข่ห่านเท่าเขาไข่ห่านครับ ใหญ่กว่าไข่เป็ดรุ่นแรกน่าจะได้สักประมาณเกือบกิโลแล้วครับน้ำหนักเกือบกิโลแล้วครับรุ่นแรกไม่มีครับปลอดโปร่งครับมองดูแล้วยังครบอยู่เดินไปเก็บมะยงชิดกินหน่อยครับมะยงชิดปีนี้อร่อยกว่าทุกปีดูฮะเคยเป็นหมาจรมาก่อนกินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับหากินเก่งมากครับตัวนี้ดูกล้วยกล้วยก็ตัดทิ้งแล้วแห้งก็เอามาแทะกินนะครับเก็บมะปรางหวานกินซะหน่อยปีนี้อร่อยจริงไม่ได้โม้ ว่าจะมาเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แช่เย็นเย็นแล้วก็มากินนี่ อร่อยนะครับชื่นใจดีครับตอนเย็นๆนี่อันนี้อันนี้เหลืองจัด นี่ครับ เหลือง งอมเต็มที่ พอได้อยู่ครับสักสี่ห้าโลครับตรงนี้ โอ้ยดู เดินผ่านมาได้ยังไง สวยงามครับบานเยอะแล้วครับ มังคุด มังคุดบ้านเนิน เดินไปก็ต้องระวังเลยครับ ระวังยุงครับ หลังฝนตกมายุงโอ้โห ยุงลายครับ เต็มไปหมด กัดทีละเป็นกระจุกเลยฮะ ตบทีเดียวได้สี่ตัวเงี้ยสี่ห้าตัวเงี้ยโอ้โห อร่อยจริงครับ ลูกนี้ไม่เปรี้ยวเลยครับ ธรรมดามะยงชิดนี่มันจะมีเปรี้ยวปนครับแต่ลูกนี้ไม่เปรี้ยวเลย อืม สวยงาม หญ้ารกแล้วครับฝนตกหญ้าไวมาก ที่เห็นนี่คือ หนามดำครับ หนามดำ ตามดีเหลือเกินครับ เป่าตุง ตัวป่วน สมาชิกใหม่แต่ป่วนดีเหลือเกิน อืม ไม่น่าเชื่อว่ามะยงชิดลูกนี้หวาน ส้มเวียดนาม ส้มเวียดนาม เขาว่าลูกสีแดงๆหลอกกันหรือเปล่า ปลูกไว้ไม่ได้ว่าหวังนั่นแล้วก็ประดับสวน ไว้กิน อยากเห็นของแปลก โอ้ดูดีครับดูดีครับ น้องสองน้องสอง น้องสองคืนลูก นับวันที่หนึ่งมีนาครับ เริ่มนับหางแย้ไหมวันที่หนึ่งมีนาครับ เออดูดีครับ น้องสอง ออกดอกน้อยไปหน่อยครับ เสียดายมาก ยอดเริ่มมาแล้วครับ ยอดเริ่มมาแล้ว เจอ เจอน้องฝนเข้าไป ยอดเริ่มมาแล้ว เออซุปเปอร์สตาร์เราก็ยังดูดีอยู่นะครับ ร่วงบ้างก็เป็นธรรมดา ซุปเปอร์สตาร์ มีลูกมีดอกไม่เหมือนเป็นซุปเปอร์สตาร์เลย มีดอกแค่กิ่งเดียว เออ อมิตรพุทธ โอเคครับผมคลิปนี้พอจบแค่นี้แหละครับ บรรยากาศยามเช้า กับ หญ้าเขียวๆอืมยุงให้ดู กัดที่ปลายนิ้วโอ้โหบินว่อนเลยครับ โอเคครับผมหนียุงกันครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ